เฮ้ย วันนี้ต้องมาทำงานที่บริษัทฟันไทม์อะไรนะ ไม่ใช่สิร้านอาหาร Circus Baby Pizza World เฮ้ย เอ๊ะ ต้องช็อตไฟฟ้าเจ้าโบโลล่า ปึ๊บ เฮ้ยทำไมมันเป็นเงาดำอ่ะ แต่ต้องพิสูจน์ให้ได้ นี่ ช็อตไฟฟ้า โอเคแล้วยังไงต่อ ต่อไป Funtime Foxy งั้นเหรอ เฮ้ย เงาดำอีกแล้วอ่ะ คืออะไร ทำไมมันเป็นเงาดำอ่ะ ฮะ ด่านอะไรเนี่ย มันเหมือนมีประตูอะไรบางอย่าง เฮ้ย คงต้องเป็นประตูอะไรสินะ เฮ้ย มันเปิดทำยังไง ทำยังไงจำไม่ได้ เฮ้ย มันเปิด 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 ไม่ เออ game over มันเป็นไปได้ไง เอ้ย